สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมGOTKUNGกับการเปิดคลิปเสียงคลิปแรกกับการรีวิว ตัวละครใหม่แล้วก็ทักษะ Alok ปลุกพลังนะครับ โซเนียตัวละครใหม่นะครับ โซเนียหลังจากได้รับความเสียหายร้ายแรง จะเข้าสู่สถานะอมตะและไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เป็นเวลา หนึ่ง วินาที จากนั้นจะได้รับโล่ป้องกัน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยเป็นเวลา หก วินาที หากผู้ใช้สกิลยิงศัตรูล้ม โล่ป้องกันทำงานจะฟื้นฟู เอช พี ตามจำนวนโล่ แต่หากไม่ผู้ใช้สกิลจะถูกสังหารแทน cooldown หนึ่งร้อยห้าสิบ วินาที พูดง่ายๆนะครับ หากเราถูกศัตรูยิงแบบเจ็บสาหัสนะครับ เราจะเปิดโล่ป้องกันเวลาเป็นเวลา หนึ่ง วินาที หากเราสวนศัตรูได้ เราจะได้ เอช พี ที่เหลือหากเรายังไม่ตายนั่นเอง หากเราสวนศัตรูกลับไปไม่ได้ภายใน หก วินาที เราก็จะเป็นฝ่ายที่ตายแทนนั่นเอง เป็นการแลกกันนะครับ เป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆ ส่วนตัวละครต่อไปนะครับที่จะเปลี่ยนแปลงสกิลมีร่างสองใน patch หน้านั่นได้แก่ Alok ปลุกพลังนะครับ Alok ปลุกพลัง ขณะที่ออร่าทำงานจะปล่อยโน้ตดนตรีซึ่งอยู่ได้นาน ห้า วินาทีออกมา ด้านหลังผู้ใช้สกิล สอง เมตรทุกๆ สอง วินาที เพื่อนร่วมทีมที่เก็บตัวโน้ตขึ้นมาจะได้รับผลแบบเดียวกับออร่า พูดง่ายๆนะครับ เมื่อเรากดใช้สกิล ตัวละครของ Alok ปลุกพลังร่างสองจะปล่อยตัวโน้ตดนตรีออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นสกิลที่น่าสนใจมากๆ เพื่อนร่วมทีมสามารถเก็บได้ ส่วนตัวโน้ตตัวนี้ก็จะเพิ่ม เอช พี ให้กับเพื่อนร่วมทีมที่เก็บได้ สามสิบ หน่วยนะครับ เป็นสกิลที่น่าสนใจมากๆ และนี่จะเป็นทางร่างของคู่หูตัวใหม่นะครับ น้องบอสรัก เป็นคู่หูที่น่ารักมากๆบอกเลย สกิลยังไม่มีทางหลุดออกมาครับ คอยดูว่า patch หน้าจะเป็นสกิลแบบไหนนะครับ บอกเลยว่า skin เท่มากๆ ส่วนการกระทำก็จะมีแบบนี้เลย นี่ทางด้านของดมดอกไม้นะครับ แล้วก็ทางด้านยิงปืนนั่นเองบอกเลยเท่มากๆ และนี่จะเป็นทางด้านของสกิลคู่หูตัวใหม่ และตัวละครใหม่และ Alok ปลุกพลังร่างสองครับ ส่วนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง GOTKUNG นะครับ วันนี้ตัวผมต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บมัว